รถเก๋งที่ได้ชื่อว่าขายดีที่สุดในปลายปี 2566 ยกให้คันนี้เลยค่ะสำหรับเจ้าตัว MG5 1.5 คันนี้เป็นตัว D พัทหรือว่าตัวรองท็อปนะคะ ซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยทุกคนจะได้รถปี 2022 กับสีดำมาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้นะ และเจ้าของเดิมจัดการในส่วนของตัวท่ออะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ใครอยากได้คันนี้ออกรถ0 บาทผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นเลยนะคะ 84 งวดค่ะ ข้างในได้อะไรบ้างเดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูฝั่งนู้นนะคะ คันนี้ก็จะมีพร้อมกับ SUNROOF ให้นะคะ มีกล้องเวลาถอยให้นะทุกคนนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคันนี้มีในส่วนของตัวนะคะทุกคนเป็นเขาเรียกว่านะคะเบาะเนี่ยก็จะได้ไฟฟ้านะทุกคนนะ แล้วก็จะมีนะคะในส่วนของระบบ push start ให้เรียบร้อยแล้วมี cruise control ให้นะคะ ใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลย ออกห้างอยู่ที่เกือบเกือบ700,000วันนี้มามือ2 400,000กว่าบาทเท่านั้นใครสนใจคันนี้นะทุกคนค่ะ ออกรถ0 บาท ได้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้กันเลยนะคะ คันนี้ได้ตัว D พัทหรือว่าตัวรองท็อปนั่นเอง ใครสนใจคันนี้จิ้มลิงก์มาเลยจ้า